ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรื่องลึกลับ คาถาโบราณ และเรื่องเล่าสุดสยอง ถ้าคุณชอบอะไรที่ไม่ธรรมดา กดติดตามตอนนี้ สั่นกระดิ่งไว้ให้ดี เพราะคุณอาจได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน แชร์ไว้ให้เพื่อนรู้ ของจริงมันมีอยู่ที่นี่ ความเป็นมาของวิชาพระลักษณ์หน้าทอง วิชาพระลักษณ์หน้าทอง หรือลักษณ์หน้าทอง เป็นวิชาโบราณชั้นสูงที่มีต้นกำเนิดในสายพระเวทขอมและล้านนา นิยมใช้ในราชสำนักสมัยโบราณ เพื่อเสริมเสน่ห์และบารมีให้กับกษัตริย์ เจ้านาย และขุนนางผู้ใหญ่ ให้มีใบหน้าเป็นที่รักของผู้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างก็รู้สึกเมตตาหลงใหล เหมือนต้องมนต์เสน่ห์แห่งพระลักษณ์เทพบุตรผู้งดงามในตำนาน พุทธคุณของวิชานี้ ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตาแรงมาก ผู้คนรักใคร่เอ็นดูช่วยเหลือ เจรจาค้าขายดีเยี่ยม เสริมดวงด้านความรัก คนใกล้ชิดหลงใหล ทำให้เป็นที่น่าเกรงขามเคารพนบน้อม ของที่ต้องใช้ประกอบวิชา แผ่นทองคำเปลวแท้หนึ่งแผ่น นิยมใช้จากวัดศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้หอม เช่น ดอกมะลิ ดอกพิกุล ดอกรัก น้ำอบไทย หรือน้ำมนต์ ธูปเก้าดอก เทียนขาวหนึ่งคู่ กระจกเงาเล็กสำหรับส่องใบหน้าตนเอง บทคาถาพระลักษณ์หน้าทองสายโบราณ โอมพระลักษณ์ลักหน้าทอง ลักใจเขา ลักตาเขา ลักวาจาเขา ลักให้เขาหลง ลักให้เขารัก ลักให้เขาเมตตา มานะมานี ปิยะมะมะ มะมะ นะนะ ปิยะมานา มานาเสน่หา จิตตัง สมาเลถะ ถะถะ จิตตัง ปิยัง มะมะ สวดทั้งหมดเก้าจบ เตรียมของให้ครบ วางของไหว้และเครื่องประกอบในพานหรือโต๊ะ อาบน้ำให้สะอาด ใส่ชุดขาวถ้าเป็นไปได้ จุดธูปเก้าดอก บูชาครู กล่าวบูรพาอาจารย์ ดังนี้ โอมนะโมพุทธายะ บูรพาจารย์ อาจาริยะ วิชชา มหาเสน่ห์ ขอข้าพเจ้าขอบูชาครูบาอาจารย์ผู้เรืองเวท จงดลจิตดลใจให้สำเร็จผลด้วยเทอญ จุดเทียนหนึ่งคู่ส่องหน้าตัวเองผ่านกระจก วางแผ่นทองคำเปลวลงบนหน้าผากหรือระหว่างคิ้ว ว่าคาถาพระลักษณ์หน้าทองเก้าจบ พูดจา เจตนา ของตนเอง เช่น ขอให้ข้าพเจ้าเป็นที่รักใคร่เมตตาแก่ผู้พบเห็น ขอให้คนที่ชื่อ หากเจาะจง รักใคร่หลงใหลต่อข้าพเจ้าด้วยเถิด แผ่นทองสามารถลอกเก็บไว้ใส่กระเป๋าหรือบูชาในหิ้งส่วนตัวได้ เคล็ดลับเสริมให้แรง ควรทำในวันศุกร์เวลาเช้าหรือก่อนพระอาทิตย์ตก หมั่นสวดคาถาเป็นประจำทุกวันหน้ากระจกสามจบ หลีกเลี่ยงการใช้ในทางผิดศีลผิดธรรมจะมีผลสะท้อน ประสบการณ์จริงของชายผู้ใช้มนต์พระลักษณ์หน้าทองจนหญิงในฝันกลับมาหา ผมชื่อเอกครับ เป็นคนภาคกลางตอนล่าง เติบโตมาในครอบครัวที่มีพื้นฐานความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก บ้านของผมอยู่ใกล้สำนักของครูบาผู้เรืองวิชา ซึ่งท่านไม่ค่อยรับใครเป็นศิษย์ง่ายๆ ท่านจะดูบุญ บาป และวาสนาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อเกือบสิบปีก่อน ผมตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อดาว เธอเป็นสาวโรงงานที่สวยที่สุดในสายตาผม ผมจีบเธออยู่ครึ่งปีแต่ไม่เคยได้หัวใจเธอสักครั้ง เธอบอกว่าผมเป็นแค่เพื่อนที่ดีเท่านั้น ผมเสียใจมาก พยายามตัดใจ แต่ยิ่งตัดยิ่งคิดถึง ทุกครั้งที่เธอยิ้มให้ผม มันเหมือนรอยยิ้มแทงใจ รู้ทั้งรู้ว่าไม่มีหวัง แต่หัวใจก็ไม่ยอมลืม จนวันหนึ่งผมตัดสินใจเดินทางไปหาครูบาแถวพนมสารคาม ชลบุรี ซึ่งคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่าท่านมีวิชาพระลักษณ์หน้าทอง ที่สามารถลักใจคนที่ไม่เคยรักเราให้กลับมาคิดถึงได้ ท่านมองหน้าผมนิ่ง แล้วพูดว่า
ใจเอ็งมั่นนักหรือยัง เอ็งไม่ได้เอาเค้าไปทรมานใช่มั้ย
ผมตอบไปว่า ผมขอแค่เขากลับมารักผมบ้างก็พอ ท่านจึงให้ยันต์พระลักษณ์หน้าทอง พร้อมสอนคาถาเฉพาะสาย และบอกว่า
จงใช้วิชานี้อย่างมีเมตตา ไม่ใช่เพื่อครอบครอง แต่เพื่อเชื่อมจิตผูกใจ
ขั้นตอนพิธีกรรมที่ผมทำ ท่านให้ผมเตรียมน้ำฝนที่รองจากหลังคากุฏิในคืนเดือนดับ นำรูปถ่ายของดาว ที่ถ่ายหมู่ก็ได้ แล้วใช้ทองคำเปลวปิดหน้าผากเธอในภาพ จดชื่อของเธอในยันต์พระลักษณ์หน้าทอง แล้วพับเก็บไว้ใต้หมอน ท่องคาถาพระลักษณ์หน้าทองทุกคืน ก่อนนอนเก้าจบเป่าลงบนรูป และลงบนมือซ้ายลูบหน้า จะใช้บทย่อหรือบทเต็มก็ได้ บทย่อ โอมสิเนหา โอมรักจิต รักใจ รักให้มึงหลง มึงรัก มึงคิดถึงกู ปฏิบัติแบบนี้ติดต่อกันเจ็ดคืน ห้ามพูดปด ห้ามล่วงเกินเพศ ห้ามกินเนื้อสัตว์ใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คืนที่สี่ขณะที่ผมกำลังสวดคาถาอยู่ ผมได้กลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ที่ไม่ได้วางไว้ในห้อง และในคืนนั้น ผมฝันเห็นดาวยืนร้องไห้กลางป่า มองหน้าผมแล้วพูดว่า ทำไมใจมันยังกลับไปไม่ได้เลย ผมตื่นขึ้นมากลางดึก ใจสั่นทั้งงงทั้งกลัวทั้งดีใจ พอวันที่แปด เธอทักแชทมาหาผมโดยไม่ทันตั้งตัว พร้อมกับถามว่า ช่วงนี้พี่ฝันถึงหนูบ้างไหม หนูฝันถึงพี่ทุกคืนเลย มันเหมือนใจมันวิ่งไปหาพี่ตลอดเวลาเลยพี่เอก ผมอึ้งมาก นี่คือหญิงคนเดียวกับที่เคยไม่แม้แต่หันมามองด้วยซ้ำ และหลังจากนั้นเธอเริ่มคุยกับผมทุกวัน จนถึงวันพระใหญ่ ผมเชิญเธอไปไหว้พระในวัดที่ครูบาท่านให้วิชา เรานั่งใต้ต้นโพธิ์ด้วยกัน และดาวก็พูดว่า ไม่รู้เพราะอะไร แต่เวลาอยู่ใกล้พี่ ใจมันสงบ มันเหมือนมีพี่อยู่ในหัวหนูตลอดเวลา หลังจากผ่านไปสามเดือน เราคบกันจริงจัง ครูบาบอกว่า
ถึงเวลาเลิกเสกวิชาแล้ว ให้เก็บยันต์ใส่ผ้าแดงฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วสวดขอขมา
และท่านย้ำประโยคที่ผมยังจำไม่ลืม
คนที่รักกันเพราะจิตแท้จะอยู่ยั่งยืน แต่คนที่ผูกไว้ด้วยอาคม ต้องดูแลใจเขาด้วยเมตตาจริง ๆ ไม่งั้นเวรกรรมจะมาเยือนเอง
วันนี้ผมแต่งงานกับดาว มีลูกสาวหนึ่งคน ผมเลิกใช้วิชานี้ไปนานแล้ว แต่ยังสวดแผ่เมตตาให้ทุกครั้งที่นึกถึงครู เพราะถ้าไม่ใช่พระลักษณ์หน้าทองวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ วิชานี้แรงจริง ลึกลับจริง และศักดิ์สิทธิ์จริง แต่ขอให้ผู้ใดจะใช้ จงใช้ด้วยความจริงใจ เพราะผลของมันไม่ใช่แค่ดึงคนมาใกล้ แต่เป็นการผูกจิตที่ลึกกว่าวิญญาณ บางความลับถูกฝังไว้เพราะไม่ควรรู้ บางอาคมยังมีคนใช้มันอยู่ในความมืด กดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งไว้ก่อนที่คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานโดยไม่รู้ตัว แชร์ไว้เพื่อให้ใครบางคนรอดพ้นก่อนมันจะสายเกินไป หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจอยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้คุณให้คนละกี่แชร์ดีคะ